ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตาม อิมาหัง
อิมาหัง
ภะคะวา
ภะคะวา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมมหากัง
ตุมมหากัง
ปริจจชามิ
ปริจจชามิ
ข้าแต่องค์สมเด็จ
ข้าแต่องค์สมเด็จ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิต
ต่อพระพุทธ
ต่อพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เพื่อทำพระนิพพาน
เพื่อทำพระนิพพาน
ให้แจ้ง
ให้แจ้ง
ขอให้ลูก
ขอให้ลูก
มีดวงสติ
มีดวงสติ
มีดวงสมาธิ
มีดวงสมาธิ
มีปัญญา
มีปัญญา
รู้ตาม
รู้ตาม
เห็นตาม
เห็นตาม
พระพุทธองค์
พระพุทธองค์
ทุกประการ
ทุกประการ
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
อยู่ในท่าสมาธินะเฉพาะยายโพว่าตาม พระ นิละกสินัง พระนิละกสินัง พระนิละกสินัง อ่ะคนอื่นภาวนาไป อ่ะว่าอันนี้พร้อมกันก็ได้นะโมพุทธายะนะมะพะทะ นะโมพุทธายะ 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 นะมะพะทะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะ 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 นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะอ่ะว่าในใจไปเรื่อยๆอยู่ในท่าสมาธิไม่ต้องพนมมือ ทำใจตัวเองให้สบายๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ายาวๆหลับตา ดูหัวใจตัวเองสิ เด็กๆหัวใจตัวเองคิดอะไรหลับตาดูใจ ไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านไม่เพ้อเจ้อไม่เครียด ใครอยากมีสมองวิเศษ ต้องดึง สมองที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรามาใช้ให้ได้ ทุกคนมีพลังวิเศษอยู่ในตัว อยู่ที่ว่าใครรู้จักดึงมาใช้ ต้องนั่งให้นิ่ง อย่านั่งด้วยอารมณ์โมโห อย่านั่งด้วยอารมณ์ที่คิดไม่ดี ถ้าเรานั่งภาวนาเราตั้งใจทำความดี เราหลับตาก็จริงเทวดารู้หมด นะผีก็รู้ผีก็เห็นเจ้ากรรมนายเวรสำคัญที่สุดเจ้ากรรมนายเวรของทุกคน เจ้ากรรมนายเวรรอเขมือบทุกคน ถ้าใครไม่อยากโดนเจ้ากรรมนายเวรลงโทษ หรือกรรมที่เราเคยทำไว้เนี่ยต้องตั้งใจทำความดี อดทนไว้ตั้งกายตรงๆ ถ้าเรารู้สึกว่าเรางอก็เงยศีรษะขึ้นนิดนึงแล้วหลังจะตรง อดทนไว้จือ นั่งตรงๆนิ่งๆ ไม่ต้องสนใจ นั่งไปอย่ากังวล เสียงจะดังให้ดังไป แล้วเขาก็เลิกโทรเอง จือตั้งดีๆอย่าให้หลับ เด็กๆนึกว่าเรายังเล่นเกมได้ทั้งวัน ถ้าเราตั้งใจมานั่งให้ตัวเองให้พ่อให้แม่ ให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดา ตายาย คนที่มีพระคุณกับเรา มินลองนึกถึงสมองดูสิ <coughs> ใช้ใจไปดูที่สมอง เสียงหนอ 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 เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เราเอาอย่าเอาจิตมาผูก เดี๋ยวเขาก็เลิก <coughs> ทดสอบอารมณ์ยึง <coughs> นั่งตรงๆลูก <coughs> อย่าเกาว่า เสียงดังก็ให้ดังไป เราไม่ต้องเอาใจไปสน อย่าเกา นั่งนิ่งๆ แข็งๆ ตรงๆ ถ้าเราเกา จะขาดบารมี อดทนไว้ อดทน สิบนาทีกว่าแล้ว เหลืออีก สิบห้านาทีแป๊บเดียว อดทนไว้ อดทนไว้
เอาโน่
อีกอึดใจเดียว ทุกคนอย่าเพิ่งลืมตาพนมมือ พนมมือหลับตาไว้นะแผ่เมตตาพร้อมกันสิบห้าครั้ง พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ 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 พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุอ่าคลายสมาธิออกมา โมทนาสาธุกับทุกคนนะ